ร่วมชมร่วมเชียร์ทัพลูกขนไก่ไทย ในศึกแบดมินตันรายการใหญ่แห่งปี ณ ดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าลูกขนไก่แห่งยุโรป BWF Super Series Premier Yonex Denmark Open 2013 17-20 ตุลาคมนี้ ชมการถ่ายทอดสด รอบ 16 คนสุดท้าย วันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป รอบก่อนรองชนะเลิศ วันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไป รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป และรอบชิงชนะเลิศ ในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม เวลา 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดส่งตรงจากประเทศเดนมาร์ก ทางช่อง GMM Sport 1 มันยกช่อง